สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube นะครับก็มาเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นฮานอยมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหก นะครับเราเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราพี่ๆผม น่าเสียดายในหลายรอบเพราะว่าในตัวประกบคู่นั้นของเราไม่โดนนะครับพี่ๆเนาะ มาเป็นเพียงแค่สายรูดเนี่ยก็ตัวเด่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจับบินที่เลขตารางเนี่ยก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับ สำหรับแนวทางเฉพาะกิจนะครับสามหนึ่งสองห้าหกนะครับรอบแรกของเราเนาะใครจับวินที่เลขตารางนะครับเข้าไปที่หนึ่งสองนะครับพี่ๆอันนี้เลขตารางนะครับผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสองสองหกกับเก้าสี่นะครับในรอบนี้เก้าสี่ เก้าสี่ของเราไม่มีใครรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าสี่นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดจับวินที่เลขตารางก็เข้าไปที่สองหกนะครับเลขตารางเนี่ยมาสองคู่แล้วนะครับ มาสองคู่แล้วถ้าเกิดใครจับวินนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับเก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดนะครับผมของเราในรอบนี้ก็ใครจับวินที่เลขตารางนะครับมาอีกแล้วนะครับผมหก เจ็ดนะครับเมื่อวานเนี่ยเลขตารางมาดีเนาะ แต่เรา เราเลือกตัววิ่งตัวรูดผิดนะครับพี่เนาะประมาณว่าแปดกับเก้าเด่นนะครับเนาะแต่ถามว่าในในเลขหกตัวเนี่ยก็ก็เด่นเด่นนะครับที่ผมเลือกมาเนาะแต่ว่าเราเลือกตัวที่เด่นสุดนะครับก็พอเราเลือกก็ไม่มานะครับพี่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็มาแค่เลขตารางนะครับ วี ไอ พี นะครับหนึ่งสี่สามกับ แปดสี่นะครับในรอบนี้ก็แปดสี่ไม่มีเนาะใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสี่นะครับ สรุปแล้วนะครับพี่ๆมาแค่สายรูดนะครับในรอบพิเศษนะครับสายรูดนะครับแล้วก็ มาเลขวิ่งนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับที่เราให้ไปเนาะส่วนเลขตารางนะครับมาหนึ่ง สอง สอง หก หก เจ็ดนะครับสามรอบนะครับพี่ๆก็ถือว่าใครที่จับวินเลขตารางเนาะก็เฮงๆปังๆนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมน้องแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับเลขตารางของเรานะครับพี่ๆ เลขตารางของเราวันนี้ผมให้ไปที่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้านะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็ เลขสามนะครับแปดเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามนะครับวันนี้ สายวิ่งนะครับสายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้าย ผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลข พี่น้องนะครับวันนี้ผมให้เป็นเลขพี่น้องก็คือวิ่งแปดเนาะ วิ่งแปด รูดเจ็ดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้วิ่งแปดรูดเก้าเนาะครับนี้ให้วิ่งแปดรูดเจ็ดนะครับผม แปดก็จะมีในที่แปดหนึ่ง แปดสามนะครับ แปดห้า แปดเก้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ สามตัวนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ เจ็ด แปดเก้านะครับ เก้า เจ็ด ห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แปดกับเจ็ดนะครับผม เนาะแปดกับเจ็ดนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะจับวินก็ตามนี้เลยนะครับหรือท่านใดชอบสายเจาะก็ตามนี้เลยนะครับวิ่งแปดรูดเจ็ดนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ